ความสบายลด 50% ซื้อ 1 ได้ถึง 6 ออกแบบตามสรรศาสตร์ ปลอดสารระเหย สำหรับเด็กทุกวัย ไม่ว่าเป็นภูมิแพ้หรือไม่ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำสิ่งจำเป็นสำหรับลูกน้อยของท่าน สินค้า Saker ที่นอนเด็กเพื่อสุขภาพ น่าสนใจมากเพราะมีข้อดีที่เด่นเหนือกว่าดังต่อไปนี้ค่ะ ลด 50% สำหรับการซื้อ 1 ได้ถึง 6 ชุด ออกแบบตามสรรศาสตร์เพื่อความสบายของเด็ก เนื้อผ้าอ่อนโยนต่อผิวเด็ก และไม่มีสารระเหยที่ส่งผลต่อร่างกายและสมอง มาพร้อมเบาะหนาแน่น มุ้งกันยุง ที่คลุมบังแดด ตุ๊กตาและกระเป๋าเป้สำหรับพกพา สามารถใช้งานได้ทั้งกับเด็กที่เป็นภูมิแพ้ และไม่เป็นภูมิแพ้ และผลิตจากวัสดุคุณภาพและปลอดภัย เหมาะสำหรับทารกแรกเกิดเป็นต้นไป น้ำหนักสินค้า 1.7 กิโลกรัม ขนาดสินค้า 92 x 52 x 44 เซนติเมตร ดังนั้น สินค้านี้เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิด และมีคุณสมบัติที่ดีเพื่อสุขภาพและความสบายของลูกของคุณ และมีโปรโมชั่นที่ดีในการซื้อให้คุ้มค่ามากขึ้นด้วยลด 50% สำหรับการซื้อหลายชุดด้วยค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ